ถ้าคุณสามารถที่จะรู้สึกเหมือนมีสิ่งสิ่งนั้นเป็นคนนั้นแล้วได้จากข้างในค่ะ มันจะมา เพราะว่าจักรวาลนะคะ ไม่เคยตัดสินใครเลย จักรวาลมีหน้าที่แค่สะท้อนกลับต่อคลื่นความถี่ หรือความรู้สึกของเรา และนี่มันคือสิ่งที่หลายคนไม่รู้ ซึ่งถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ยังชอบตั้งคำถามว่า ฉันต้องจินตนาการกี่ครั้ง คุณที่บอกเลยนะคะว่าถ้าคุณคิดแล้วรู้สึกดีอ่ะก็คิดไปเลย เพราะว่าหนึ่งจริง ๆ แล้วการจินตนาการนะคะมันก็เป็นการช่วยเพราะว่าอะไรสมองของเราใต้สำนึกของเราแล้วก็จักรวาลนะคะเขาแยกไม่ออกว่าอะไรคือความจริง หรือจินตนาการ ฉะนั้นถ้าคุณชอบที่จะจินตนาการถึงสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกดีชีวิตในฝัน หรือแบบสิ่งที่คุณปรารถนาก็ได้ เพราะมันก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่แบบช่วยหลอกสมองของคุณ เพราะว่าสมองของเราค่ะมันฉลาดมากๆ อย่างถ้าคุณตั้งใจว่าแบบคุณจะลดหุ่น สมองเรามันก็จะช่วยคิดช่วยกรองเลยว่าเราต้องกินอะไรถูกไหมคะ คือมันจะช่วยหาข้อมูลมันจะ คือมันจะประมวลผลให้เราเลยอะจากสิ่งที่เราคิด